สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับวันนี้เอกได้เหรียญตาไข่มา1เหรียญนะครับเหรียญนี้นี่เหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่เหรียญรุ่นแรก สร้างปี 2526 นะครับมีเนื้อเดียวนะครับเท่านั้นนะครับ มาให้ชมกันนะเผื่อมีที่บ้านนะจะได้ดูว่าเป็นรุ่นไหนนะครับหยิบเหรียญมานะครับเบื้องต้นนะลองสังเกตดูนะครับหน้าเหรียญเขาจะไม่บวมไม่นูนนะครับนี่ เหรียญนี้ปกติเขาจะเป็นลมแบบ ลมน้ำตาลนะครับนี่แต่เหรียญนี้ ผ่านการใช้มานะครับผ่านการบูชาติดตัวมาก็จะทำให้ผิว เปิดไปนะครับ นี่นะครับดูความคมของเหรียญเห็นไหมดูหน้านะครับ เห็นไหมครับ จุดที่ผมใช้ดูนะจุดที่ผมใช้ดูนะครับ นี่ ดูนะครับดูบริเวณปลายเล็บนะครับดูบริเวณปลายเล็บเขาจะคมมากๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ ปลายมือเนี่ยจะมีเหมือนเล็บเลยเห็นไหมฮะ นี่ มีเหมือนเล็บคมๆเห็นไหม นี่ปลายมือด้านบนนะครับเป็นแหลมๆเห็นไหมครับ นี่ อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมใช้ดูนะ ใต้ข้อศอกเนี่ยนะครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินแหลมๆนะครับ นี่เราพลิกดูแบบนี้เห็นไหมครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินแหลมๆแบบนี้นี่ และอีกหนึ่งจุดนะใต้หู เขาเรียกใต้ห่วงเหรียญเนี่ยครับใต้หูเหรียญด้านบนเห็นไหมครับ ตรงขอบเหรียญด้านบนนะครับลองสังเกตดูดีๆนะ เห็นไหม ลองสังเกตนะครับจะมีเส้นซ้อนนะครับ นี่ เห็นไหมครับจะมีเส้นซ้อนใต้นะครับพลิกดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ชัดนะครับ เห็นไหมครับนี่ดูแบบนี้ง่ายกว่าเห็นไหมครับ นี่ จะมีเส้นซ้อนตรงขอบด้านในนะครับของขอบเหรียญนะ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่แบบนี้นะครับจะเห็นชัดเลย ปึ๊บ เดี๋ยวนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ เหรียญถ้าไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับเขาจะเป็นเส้น นี่เป็นเส้นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนแบบนี้เต็มพื้นเหรียญนะครับ เป็นเส้นของขวางนะครับนี่ เหรียญนี้ผ่านการใช้ก็ยังมีติดนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ พลิกดูนะครับนี่ลักษณะ เห็นไหมครับ ส่วนมากนะครับที่เจอนะครับ ถ้าเป็น ด้านหลังนะครับ จะมีรอยจิกตรงนี้นะครับ ที่เอกเจอนะ จะแท้ทั้งหมดนะครับ ส่วนมากนี่ แบบนี้นะครับนี่รอยจิกแบบนี้ นี่ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวตัดนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับของเหรียญ เห็นไหมครับ ตั้งเหรียญเข้าหาตัวนะครับ พลิกด้านซ้ายมือเรานะครับ ฟึบ นี่ ตัวตัดด้านนี้นะครับเขาจะเหมือนลักษณะตัวตัดเหรียญบาทเหรียญบาทบ้านเรานะครับ นะ จะเป็นคล้ายๆขอบเหรียญบาทขอบเหรียญ5เห็นไหมครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ กล้องไม่ชัดครับ <laughs> โอ้โหไม่โฟกัสเลย นี่นะครับแบบนี้นี่ ขอบตัวตัดนะจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ชัดเท่าไหร่นะขออภัยด้วยเห็นไหมครับนี่จะเป็นเฟืองแบบนี้เลย เห็นไหม ด้านซ้ายมือนะครับ เรามาดูด้านขวานะครับตัวตัดเขาจะเป็นตัวตัดแบบฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับเห็นไหม ตัดปุ๊บแล้วมี เป็นเม็ดทรายแบบนี้เห็นไหม นี่ประมาณนี้ ถ่ายขอบข้างไม่ค่อยชัดนะครับขออภัยด้วยนะครับ นี่ลักษณะตัวตัดนะครับ ด้านขวามือนะครับเห็นไหมครับ ขวามือเราเห็นไหม นี่ ลักษณะเคี้ยวตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ลักษณะตัวตัด นี่ โอเคนำมาให้ชมเบื้องต้นนะครับ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นำมาเป็นตัวอย่างเบื้องต้นเผื่อมีที่บ้านนะครับแบบนี้นะครับส่งมาให้เอกดูได้นะครับเดี๋ยวช่วยพิจารณาให้นะครับ นี่ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับมานำมาให้ชมนะครับเผื่อลุงป้าน้าอานะครับที่บ้านมีพระเครื่องพระเหรียญพระผงพระบูชาเครื่องรางของขลังทั่วไปนะครับ อยากที่จะแบ่งปันให้เช่านะครับส่งมาได้นะครับ เอกยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาทางไลน์นะครับนี่ทางไลน์อันนี้นะ นี่นะครับ @ake เลข85ตัวนะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับนี่ ถ้าไม่มั่นใจประการใดนะครับโทรมาเบอร์นี้นะครับ0847689310นะครับ วันนี้ลาไปด้วยนี่ครับเหรียญตาไข่รุ่นแรกนะครับ สวัสดีครับ